ที่นอนน่ะ ผม เอฟ ซี แม่นี่นะ
อันนี้ถือว่า เอฟ ซี นะจะถ่ายรูปนะ
อ๋อครับ
ทำคลิปนะ
ครับ
ทำคลิป เอฟ ซีคุณอะไรนะคุณนก
ครับแม่ น้องนกครับแม่
คุณนกมาจาก
ครับ
มาจากไหนนะ
นิติกรเมืองพัทยาครับแม่
มาแต่เมืองพะยาโอ้โห
ครับ ยิ่งใหญ่มากเลยเมืองพัทยาเมืองวิเศษ
ปาโถบ่ธรรมดาตัวนี้
ครับผม
จะเป็นหยังจะเป็นตำรวจทหาร
ผมเป็นนิติกรนักกฎหมายครับแม่
นักกฎหมายโอ้ ไม่ธรรมดา
แต่ศิลปิน ผมเคารพ
แต่วันนี้มาคนเดียวไม่มีครอบครัวมาด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่มีแต่เพื่อนพ้อง
มากับเพื่อน
พี่ๆน้องๆครับแม่
โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณนะที่เอาอ่ารางวัลเอาน้ำใจมาให้คุณแม่เด้อขอบคุณมาก
โอเคผมมาโอนมาให้แม่นะตามกำลังนะแม่นะ
ให้คุณ ให้คุณนกเอ่อสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮง้
ครับ โอ ยิงแม่ดูแลองค์หญิงไม่ได้
ร่ำรวยอยู่รอดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บเด้ออย่าเจ็บอย่าจนนะ
ไม่ ถ้าแม่ ผมรักองค์หญิงนะ
ครับ
ถ้า ถ้าผมมีตาอยู่แค่นี้แม่มีตาสาย
แม่ก็คือแม่
ตาฟังแพ้ผม
ลูกก็คือลูก แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
ถ้ายังไง อยากจะรักคนผิด อยากจะยังไง
แม
ก็ให้ผิดหวังกับสาวลุ่มน้ำมูล
่เฝ้า ห่วงลูกอยู่หลัง
ให้รักษาเมืองศรี
ที่ยังนอนเปล
ถูกป่ะแม่ ผมก็ ไม่
ล
<laughs> ผมไม่ใช่คนพิเศษอะไรหรอกแม่แต่ผมรักสาวเมืองศรีสาวลุ่มน้ำมูล
ูก ครับ เรา
อยากอยากให้สิ่งดีๆลูกหลาน
เฝ้าไล
ก่อน เขาเคยให้แรงใจสาวน้อยคนนี้
กล่อมลูก
ผมอยู่ข้างหลังผู้หญิงตลอดแหละ
เปล
ไม่มีใครเก่งกับใครหรอกแม่เออ ผมรัก นี่ยังชวนพี่ๆน้องๆมาเลยมาดูแลมา มา
แม่จ๋าแม่แม
มาศรัทธา ลูกหลาน
่
จริงป่ะแม่
โอ้
แม่
แม่แม่
ครูบาอาจารย์ของเรา
แม่จ๋า
เขาขึ้นมาทันทีเลยผมโดนหนองกระต้องนะ พลังไอ้เจ้าหญิง
คิดขึ้นมาน้ำตาไหล
พลังเจ้าหญิง
รินลวง
ไม่ธรรมดาหรอก
แม่ยังอยู่คงยับยั้งทุกทั้งปวง
ผมดู ผมขอบารมี หนุ่มใต้ลูกหนังลุงโนรา แค่แค่เอ่ยมาแล้วแม่
จ้า
จากสิ่งมากเลยแม่ ไม่กล้ายุ่งกับแม่หรอก แม่ก็คือแม่วันยังค่ำ
แม่ก็คือแม่
วันยังค่ำ
วันยังค่ำ ลูกก็คือลูกวันยังค่ำ
สู้ได้ สู้ไม่ได้ นมโจเขาก็ไปฆ่ายุ่งกับแม่ แม่
เข้าป่าไม่เข้าป่า
แม่นะ ไปฆ่ายุ่งกับแม่เขานู่นลมนมใต้นะแม่นะ
ละไพน้ำ
ลูกหนังหนังลุงหมอลำ
ไปตำสิ้นนะสาตา เบิ่งก็น่า
โอ้บารมี
ในวัน
แม่เอ้ย
นี้
หมอลำบารมีพ่อแก่แม่เอ้ย โอ้
จบแบบเท่ๆ
หนูอ่ะเซเลยนะ เซเลยนะแม่ แล้วพี่กำมอดไอ้กำมอดอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ฝั่งทางนั้น
<laughs> อยากเจอไอ้กำมอดผู้ชายคน
อยู่ฝั่งทางนั้นเลย
ก็ฝากลูกไปให้องค์หญิงแล้วแหละ ไม่เลยนะแม่นะ
จบแบบเท่ๆ
รักดูแลแม่นะ ครับเดี๋ยวผมไปดูแลพี่ๆน้องๆหน่อยนะ
ครับผม ขอบคุณมากคุณนกขอบคุณมากนะลูก
ยังไง ก็ศรัทธา
ครับ
แม่ก็คือแม่วันยังค่ำครับ
ครับผม เดี๋ยวงวดหน้าเจอกันใหม่
โอ้โห
ครับ
ถูกหวยแบบถูกโต๊ดอ่ะ จริง
นำสุยัง
บารมีไม่มี
ยังมีน้ำตา
นะแม่นะ
อย่าทำแบบพี่เด้อล่ะ
หนุ่มโจก็เหมือนน้องชายล่า
แข้งปานด้วยตา
เขาเก่งมาก
เจ้ายังนอกใจ
แม่ก็ดูแลหนุ่มโจนะ เขาจะเก่งกว่าแม่ไม่ได้
เมื่อเจ้าสิไป
<laughs>
คนที่น่ารัก
โอ้หนุ่มใต้ไม่ใช่หนุ่มโจหรอก
กลายเป็นตั
ลูกหลานนางลงโนรา
วเฮา เจ็บสำใด
พ่อกำมอดไปไหนพี่กำมอด
อยู่อยู่ฝั่งทางโน้นค่ะ
เออไปเจอพี่กำมอด ครับสวัสดีครับแม่
ที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ
ก็น้องปายอ่ะ
เท่ๆยังออกรันเว ความหักสอง
เออโคราชร้องเพลงสวยใช่ปะนั่นไงพ่อกำมอด
พอกองกับเขา เมื่อเจ้า
ก็ต้องไปหาพ่อกำ
เอาเสาลงลูม น้ำเด้
ร้อง
อให้เย็นให้สม
ร้องเพลงน่ารักมาก โอ้สาวโคราชเนาะ
ไปแบบนุ่มๆ แม่นอายสิกลุ่ม
ครับ
หัวใจ สำได้ เจ้าสิไปก็พอเข้าใจหนพ้นอยู่ล่ะ สูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นโต เฮา มันเจ็บสำใดกลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆยินดีนำเขา ลบเจ้าจากใจ ย่างออกแล้วเด้ความฮักสองเฮา อีหลีนำน้อง เขา ผู้เจ้าเอาเสาลงหลุม ผูกแขนส่งเธอดีใจนำเด้อให้เย็นให้ซุ่ม เฮ็ดแบบเท่ๆไปแบบหนุ่มๆแม้นอ้ายสิกลุ้ม หัวใจ ส่ำใด มื้อเจ้าสิไปก็พอเข้าใจ เหตุผลอยู่ล่ะ
แม่เอียบมันอยากกินอันนี้ของแม่
<coughs> เขายังไม่ได้แบ่ง อำนาจยังไม่ได้มาเอาเลย เดี๋ยวให้เขาให้
เอาน้ำอารมณ์แก้วนึง
ให้เขากระดองคอยสูงเกียรติฟ้า คนที่น่ารักอายคงโต เศร้า เมื่อเจ้าไปดี แม่นเจ็บส่ำใดกลั้นใจทนเอา เฮ็ดแบบเท่ๆ